สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะช่องพลายดอยน้องไพลิน Channel นะคะวันนี้นะคะพ่อควาญใหม่นะคะน้องไพลินนะคะพาน้องนะคะขี่กินหญ้านะคะน้องไพลินนะคะหนุ่มโหลของเรานะคะหนุ่มน้อยนะคะพลายดอย คุณยายกระแตนะคะคุณยายกระแตนะคะชิวๆนะคะคุณยายพาหลานชิวนะคะกินหญ้าชิวมากนะคะ นี่นะคะคุณยาย วันนี้นะคะน้องไม่ได้ไปวังทะลุนะคะ น้องจะไปวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะวันหยุดน้องก็วันจันทร์กับวันอังคารนะคะน้องจะไลฟ์สดนะคะขายผลไม้อยู่บ้านนะคะ เพื่อสมทบนะคะหาหญ้านะคะให้น้องๆนะคะ นี่นะคะหันหลังให้เลยนะคะนี่ค่ะ น้องๆนะคะน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะพ่อควานก็มาทำความรู้จักนะคะกับน้องไพลินนะคะ ควานใหม่ของเรานะคะ นี่นะคะ กินผลไม้แบบ ฟริวมากนะคะไม่ไหมคะ นี่นะคะ คุณยายนะคะคุณยายกระแตนะคะคุณยายกระแต ขอกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ส่วนหนุ่มโหลของเรานะคะนู่นนะคะ หนุ่มโหลของเรา นี่นะคะบรรยากาศนะคะวันจันทร์กับวันอังคารนะคะบรรยากาศเราก็ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ เพื่อหาทุนสมทบนะคะย่าเพราะน้องไม่มีเงินเดือนนะคะน้องเป็นช้างตกงานนะคะ นี่นะคะหนุ่มดอหนุ่มน้อยนะคะ น้องดอยนะคะ พ่อควาน ไหนนะคะนี่ค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็พ่อควานก็จะพากินหญ้านะคะตามอัธยาศัยก่อนนะคะพากินหญ้าแล้วก็เอาน้องนะคะไปไว้ที่หลักนะคะแต่ละหลักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ร้อนนะคะพ่อควานเลยเอาช้างนะคะ ขี่กินหญ้านะคะ ครอบครัวน้องน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ น้องไพลินนะคะ เข้ากับทุกคนง่ายนะคะ น้องไพลินนะคะ โอ้คุณยายนะคะนู้นคุณยายนะคะ อุ้ยคุณยายหักต้นไม้นะคะ จะกินต้นอะไรเนาะกระถินนะคะ คุณยาย กินเอาดูยืดไปนะคะ คุณยายอยู่ใกล้ๆนะคะ ยืดขาไปนะคะ คุณยายนะคะ ถึงอายุแก่นะคะ แต่ก็เฟี้ยวนะคะ แรงเยอะมากโห แรงเยอะมากนะคะ คุณยาย แรงเยอะมากนะคะ นี่นะคะ งั้นแม่ควานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราไปพบคลิป หน้านะคะ คลิปน่ารักน่ารักนะคะ ของครอบครัวน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง พลายดอยน้องไพลิน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ